แล้วผมไปเนี่ยผมไปภาวะปกติ และจริงๆคนที่เชิญผมไม่ใช่คนเหล่านั้นเลยเป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี เขาเชิญผม สองคนนี้เขาเหมือนกับคนไปร่วมแจมแล้วเขารู้ว่าผมเดินทางมาเขาเชิญผมผมก็เลยตัดสินใจไปแค่วันเดียว แล้วก็กินข้าวเสร็จเช้าผมก็กลับ ผมไปกินดื่มเนี่ยผมต้องไปผมไปกินดื่มผมต้องไปนั่งหงอยไหมกูก็ไปร้องเพลงตามภาษาอ่าผู้ชายเจ้าสำราญบ้างก็ไม่ผิดอะไรอะ เรื่องนี้ผมก็บอกเมียผม อย่ายุ่งกับผมเลยครับ อย่ามายุ่งกับผม คุณไปของคุณเลย นะครับคุณจะไปไหนไปให้สุดที่เรือนจำแม้แต่ผมเคยเตือนคุณคุณก็ยังบอกผมว่าผมยอมติดคุกพี่มันใช่เหรอเราจะเอาชีวิตเราไปติดคุกจริงไหมอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้น อย่างมากผมก็ยอมติดคุกคุกเป็นบ้านผมเป็นที่ที่ผมเคยผ่านมาผมไม่กลัวพี่พูดอย่างนี้จริงไหม แต่ผมเนี่ยเกิดความกังวลว่าแล้วลูกใครจะดูแล ไปดูไปฟังคลิปตัวเองคุยกับผมดิ ถ้าคุณอ้างว่าผมบันทึกเสียงคุณจริงเนี่ย ผมไม่ได้เข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะผมไม่เคยเห็นด้วยกับฝ่ายฝ่ายหนึ่งที่ทะเลาะกัน ไม่เคยเห็นด้วยเลยจริงๆ แต่ห้ามไม่อยู่แล้วจริงๆเรื่องนี้ผมไประบายให้พี่โจฟังว่าพี่โจผมไม่แม่งไม่รู้จะระบายให้ใครฟังพี่โจเขาก็บอกเออมันก็เราก็ทำสุดความสามารถแล้วทนาย ทนายทำดีที่สุดแล้วอย่าไปยุ่งเขาเลยปล่อยเขาไป ในเมื่อเราพยายามห้ามทั้งสองฝ่ายที่เป็นเพื่อนเราแล้วอะณขณะนั้นเป็นเพื่อนเราอะ พี่โจแกก็บอกเออทนายทำดีที่สุดแล้วปล่อยไป กูก็ปล่อย แล้วกูก็ได้รับหมายเรียก เพราะในรูปนั้นมันมีกูอยู่ เขาก็เรียกกูไปเขาเรียกกูมาตั้งนานแล้วแต่กูไม่ไปมึงฟังไว้ด้วยจนกระทั่งแล้วมีหมายเรียกมา จังหวะกูมีงานกูก็เลยลงไป นะ แล้วการที่ผมลงไปเนี่ยเขาพาไปทานข้าวเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะมีน้ำใจ ผมก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้กินอะไรเยอะเดี๋ยวนี้ผมลดน้ำหนักผมกินแค่พอประมาณผมไม่ได้ขนาดนั้นต้องโอ้โหอะไรเลิศรสอย่างดีไม่ใช่ กินพอประมาณ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้มีใครมายุผมหรือผมเครียดกับงานหรอกผมเครียดกับคุณนั่นแหละ คุณฟังไว้เลยผมเครียดกับคุณนั่นแหละครับผมไม่คิดว่าผมจะเสียความรู้สึกขนาดนี้ คนเรามันมีดีมีชั่วพี่ มีดีมีชั่วสมเกียรติไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเป็นคนดีจริงผมจะแอบโทรไปหาคุณทำไม ผมจะไปบอกคุณทำไมว่าเอ้ยทั้งๆที่คนฝั่งนั้นบอกว่าเออไม่ต้องไปบอกเขาหรอก นะฮะ ผมแอบโทรไปจริงไหมที่ผมบอกกับคุณน่ะ จริงไหม ผมบอกกับคุณว่าผมแอบมาบอกทางนั้นเขาห้ามแต่เพื่อมนุษยธรรมแล้วผมต้องเตือนคุณให้รู้เรื่องล่วงหน้าเพราะไม่งั้นคุณจะได้แก้แก้แก้ไขปัญหาได้ ผมไม่อนุญาตให้ใครบันทึกเสียงผมจริงๆแล้วถ้าใครเอาเสียงผมมาเปิดเปิดออกมาผมก็ต้องเอาเรื่องครับแล้วคนที่อ้างว่าบันทึกเสียงผมก็คือคนคนเดียวผมรู้แล้วว่าใคร เพราะผมโทรคุยกับใคร ก็ลองดูครับ ทนายอย่างผมเนี่ยนะครับกับป สี่ เนี่ยนะครับถ้าป สี่ คิดว่าจะมาสอนทนายปริญญาก็เอากูก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้ากูพลาดกูก็ยอม อุตส่าห์พูดตั้งหลายครั้งว่าอย่ามายุ่งกับผม อย่ามาดึงผมเข้าไปเกี่ยวในกลุ่มนั้น กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกูพี่ อย่ามายุ่งกับผมครับ เอาเลยครับถ้าไอ้สมเกียรติไอ้ทนายหัวโล้นมันทำผิดกฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวกับเบิกความเท็จพยานมึงจัดเลยพี่ แต่ถ้ากูไม่ผิดกูก็เอาเหมือนกันพี่ เห็นแก่น้ำใจที่ผมมีบ้างนะอย่ายุ่งกับผม ยืมเงินแล้วคืนเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่น้ำใจอะมันยังคงมี อย่ามาใช้คำว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกันคุณมาขออโหสิกรรมผมทางไลน์ผมจะบอกอโหสิเลย จริงหรือเปล่าคุณขออโหสิผมอะ ผมก็อโหสิแล้วนี่มึงขออโหสิกูยังไงวะมึงยังเล่นกูต่อเนี่ย มึงยังพาดพิงกูอะมึงเอ่ยชื่อกูเลยสิ ถูกไหม คุณขออโหสิกรรมผมผมก็บอกผมขออโหสิอโหสิก็อโหสิครับ ไม่ถูกใจกันยังไงเราอโหสิกันแล้วต้องจบสิมึงอโหสิภาษาอะไรอ่ะ เฮ้ยคุณอโหสิภาษาอะไรครับ สิ่งที่ช่องอื่นเขาเล่นงานคุณนะผมไม่สนับสนุนนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนที่ด่าคุณด่าคุณผมฟังทุกช่องผมยังบอกคุณเลย ว่าเขาด่าคุณคุณสู้เขาไหวไหมมันไหวเหรือมันแต่ละคนเขาจัดจ้านกันทั้งนั้นเลยหยุดเถอะครับอย่าเอาต้นทุนชีวิตครอบครัวตัวเองไปลงทุนอย่างนั้นมันไม่คุ้ม คุณขออโหสิกรรมผมผมขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้รู้สึกไม่ดีขอโทษจริงๆผมก็บอกอโหสิเนี่ยคุณก็พิมพ์มากรรมใดที่ผมทำไม่ดีต่อท่านและครอบครัว ของท่านผมขออโหสิผมก็บอกอโหสิ แล้วคุณยังไม่พออีกเหรอครับ คุณจะปิดปากผมขนาดนั้นเหรอครับไม่ให้ผมพูดไม่ให้ผมคุยกับคนนั้นไม่ให้ผมทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ทุกคนต่างมีจุดยืนของตัวเอง นะครับ นะฮะ ไม่เคยไปแตะลูกคุณเลยนะกับกับกับเมียคุณนะ ไม่เคยเลยนะบอกให้ นะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะดูว่าทำไมทนายแม่งดุเดือดจังวะต้องดุเดือดครับเพราะสิ่งที่ผมเห็นจากการส่งข้อความอะไรกันมาเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไหม นะครับถึงแม้จะจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้แต่มันเกินกว่าเหตุไหม เออนะครับไม่มีใครเข้ามาปั่นผมหรอกนะคุณจำไว้เลยไม่มีใครเข้าปั่นผมหรอกนะครับผมก็อ่านบทสนทนาของคนคนนั้นคนนี้คุยกันอืมอันนี้ก็ช่างมันนะเอออันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันก็ช่างมันนะไม่เป็นไรโอ้แต่อันนี้หนักข้อไปหน่อยนะโอ้อย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อไหร่จะพอสักทีครับกับผมเนี่ย เนเมื่อไหร่จะพออย่ายุ่งกับผมได้ไหม จะทะเลาะกับใครก็ทะเลาะไป ผมไปตามหมายเรียกพนักงานสอบสวน ผมถูกหมายเรียก และผมพูดความจริงทุกเรื่องไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรบิดไปจากที่เกิดขึ้นเลย นะ ไม่มีอะไรผิดไปจากที่ผมพูดที่ผมพูดกับคุณเลยไม่มีอะไรเลยคุณไปถามค้านผมได้เลยถ้าคุณจะสู้คดีคุณสู้กันไปเลย นะ สบายใจได้ครับ สบายใจได้ว่าทนายสมเกียรติไม่เคยบิดจากการที่เคยคุยอะไรกับคุณ แต่ถ้าคุณบิดอะไรเกินจากการที่มีการบันทึกเสียงผมไว้หรือแอบเอาเสียงผมไปเปิดเผยโดยที่ผมไม่ยินยอมผมเอาผิดหมด นะฮะผมเอาผิดหมด นับจากวินาทีนี้คุณจะไม่คบค้าสมาคมกับผมจะไม่มีอะไรกับผมก็ยุติไปหันหลังให้การเดินเป็นเส้นขนานไปไม่ต้องมาหวังดีอะไรกับครอบครัวผม ไม่ต้องมาเอ่ยถึงเมียผมเพราะผมก็ไม่เคยเอ่ยถึงเมียคุณ หยุดเตือนหยุดปรารถนาดีจบถูกต้องครับเข็ดแล้วครับพี่ลมพรครับ พี่ลมพรเข้าใจความหมายไหมครับว่าคนนี้กับเพื่อนเราคนนี้แม่งกับเพื่อนเราเราเห็นเพื่อนเรามีปัญหาเราก็รู้สึกว่ามันมันเสียดายอ่ะมันเสียดายมากๆเลย ผมไม่คิดว่ามันจะเกินเกินเลยมาถึงวันนี้ขนาดนี้ผมไม่คิดจริงๆ คุณวันคุณตองสวัสดีครับคุณทินไทยสวัสดีครับ เหนื่อยใจ ผมไม่นิยมนะไอการทะเลาะกันแบบนี้ผมผมไม่เอาผมไม่เล่นด้วยครับผมบอกตรงๆเลยครับ นะ นะคุณจะเรียนรู้กฎหมายเนี่ย นะครับนะฮะผมไม่จำเป็นต้องมานั่งอธิบายกฎหมายคุณฟังเพราะว่าคุณบอกคุณปรึกษาทีมงานทนายใหญ่เรียบร้อยแล้วทนายผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วก็ไปตามนั้น นะทีมงานทนายผู้ใหญ่เขาให้ความเห็นคุณคุณก็เชื่อตามนั้นก็ตามนั้นแหละครับไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอก นะทุกท่านนะเอาแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะทำงานต่อบนโต๊ะ ที่ผมผม insight มากคือ exciting มากว่าอะไรผมรู้สึกกดดันนะรู้สึกอึดอัด ว่าครั้งหนึ่งกูเคยไปเตือนด้วยความปรารถนาดีแอบไปบอกนู่นบอกนี่ไม่พูดว่ะแต่การที่กูไปกินข้าวเลยกูกลายเป็นคนเหี้ยไปในสายตาใครใครไปเลยเว้ย นะครับแยกแยะให้ออกหน่อยนะครับ คิดถึงความดีของผมบ้าง ตลอดเวลาที่รู้จักกันมาเนี่ยกูเคยทำร้ายมึงและครอบครัวมึงไหมพี่ คำว่าหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยคือกูเป็นเพราะกูเสือกรับปากอีกข้างหนึ่งว่าอย่ามาบอกมึงแต่กูเสือกมาบอกมึงเพราะความเมตตากรุณามนุษยธรรม กูนี่แหละหน้าไหว้หลังหลอก เพราะคนบางคนก็บอกว่าอย่าไปบอกเขานะว่าเขาจะไปยื่นเรื่องกูแอบมาบอกมึงพอใจไหม จบนะครับ พอเถอะครับ ไปตามทางที่ชอบที่ชอบของคุณนะครับ ไม่มีใครมาเป่าหัวผมได้หรอกครับผมรับประกันได้ อยู่ในโลกโซเชียลนี้มาประมาณสี่ปีตั้งแต่หกสี่โดนมาเยอะ นะ คุณนิตยาคุณชนะสวัสดีครับคุณแกสันดา จบนะครับเอาแค่นี้นะพี่น้องนะถ้าเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจผมค่อยขึ้นใหม่แต่ถ้าไม่มีก็ให้มันจบแค่นี้ นะครับให้มันจบแค่นี้ นะผมจะรอดูว่าแม่งจะด่ากูอีกไหมกูพูดขนาดนี้แล้วจะด่ากูอีกไหม นะมีใครเปิดเสียงผมช่วยดูให้ผมหน่อยนะครับแอดมิน ถ้ามีใครเปิดเสียงกับผมช่วยดูผมนะผมจะแจ้งความตรงนี้เลยครับสกลนคร นะครับผมจะแจ้งความที่สกลนครนี่เลยครับผมไม่เคยอนุญาตให้ใครและผมไม่เคยไปทะเลาะกับใครแต่ถ้ามีใครเป็นคนแอบบันทึกเสียงผมแล้วไปเปิดผมจะแจ้งความดำเนินคดีแม่งให้หมด นะครับดูให้ผมหน่อยนะครับ เพราะมีคนบางคนที่โทรคุยกับผมแค่สองคนที่บันทึกเสียงผมไว้ได้ก็คือเขาถ้ามีการหลุดไปที่อื่นผมจะแจ้งความเขา นะผมจะแจ้งความคนคนนี้ หวังว่าคุณคงฟังแล้วคงจะเข้าใจนะครับว่าผมไม่ได้ทะเลาะกับคุณผมแค่ออกมาปกป้องสิทธิส่วนตัวของผม นะครับผมปกป้องสิทธิส่วนตัวผมและครอบครัวผม ผมไม่ได้เครียดกับงานหรอกครับ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครมาปั่นผมได้หรอกครับ แกจนหัวจะงอกตรงนี้หัวล้านหมดแล้วเนี่ยมีคนมาปั่นผม นะฮะโอเคนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ